เรียนแบบครูอ้ายเริ่มต้นสัปดาห์มาก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมทำอีกแล้วค่ะ โดยครูอ้ายก็ได้นำตัวละครทั้ง สี่ ตัวหลัก พระอิศวร พระนารายณ์ นนทก แล้วก็นางสุวรรณอัปสร มาให้นักเรียนเลือกเลยค่ะว่านักเรียนอยากเป็นตัวละครตัวใด จากนั้นครูอ้ายก็ให้นักเรียนเขียนตอบคำถาม สาม ข้อลงในชิ้นงาน ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนบอกลักษณะนิสัยของตัวละครที่ตัวเองได้ค่ะ ข้อที่สอง ถ้านักเรียนขอพรได้หนึ่งอย่าง นักเรียนจะขอพรสิ่งใด ข้อที่สาม พลังพิเศษที่นักเรียนอยากมีค่ะ หลังจากที่นักเรียนตอบคำถามลงในใบงานเสร็จ ครูอ้ายก็ให้นักเรียนหันหน้าเข้าคู่ของตนเอง เพื่อที่จะใช้พลังพิเศษของแต่ละคนที่มีต่อสู้กันนั่นเองค่ะ ซึ่งการใช้พลังพิเศษของแต่ละคนนั่นก็คือการเป่ายิ่งฉุบนั่นเองค่ะ คนที่ชนะก็จะได้ตัวละครของเพื่อนๆมาเก็บไว้ แล้วก็ไปต่อสู้กับเพื่อนๆคนอื่นจนเหลือผู้ชนะหนึ่งเดียวค่ะ จากนั้นหลังจากที่เราเสร็จกิจกรรมนี้ก็รวบรวมชิ้นงานส่งคุณครู เรียกได้ว่ากิจกรรมนี้เด็กๆออกพลังพิเศษกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ